นะครับ เดี๋ยวผม สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็อยู่กับช่อง meen587 นะครับ วันนี้ก็จะมาทำอะไรครับ วันนี้ก็มาโหลดเครื่องบินของแท้มาแล้วนะครับ ก็มาจากสนามบินสุวรรณภูมิ ไปไหนวะ แหลกแหลกมีอาการแหลกนิดนึง แต่ไม่ถือว่าแหลกมาก ไปไหนนะ ไปเซมเบล เซมเรียวเซมริบมันมีสนามบินไหนไหมเนี่ย อยู่ที่บางกอก ย่างกุ้ง ไปที่ย่างกุ้งดีกว่าครับ เดี๋ยวจากสุวรรณภูมิไปย่างกุ้งนะครับ เริ่มจากหลุมจอดนะครับ ถ้าเกิดไปกดตรงรันเวย์เนี่ย มันก็จะอยู่ที่รันเวย์เลย แต่ว่านี้เริ่มจากหลุมจอดนะครับ กด start flight เลยนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ต้องกดแตะหน้าจอเป็นหนึ่งครั้งครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับตรงนี้ ถ้าเกิดเลือกเป็นรันเวย์เนี่ยมันก็จะอยู่รันเวย์เลยนะครับ อันดับแรกเราก็เรียก Kansai System ก่อนนะครับ เปิด Control Power Unit ACU จากนั้นเราก็กด นะครับ เราก็มาที่นี้ โหลดผู้โดยสารก่อนดีกว่า โหลด นะครับแล้วก็เปิด Power Unit ACU จากนั้นก็โหลดผู้โดยสารครับ น่าจะได้แล้วแหละ 150 150 คน อันนี้กระเป๋า อันนี้ก็น้ำมันปะเนี่ย อันนี้สินค้า ลดมาประมาณสัก กระเป๋าผู้โดยสาร 5,000 อันนี้ถึงสีแดงแล้วก็คืออันตราย เราก็ต้องลดมาหน่อย ลดประมาณน้ำมัน ตรงหน้ามันจะเป็นสีแดงก็คืออันตราย เครื่องบินมันจะหนักนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับ เราก็เปิด Control System Engine เราต้องเปิด APU Engine ก็สตาร์ทเลยครับ นะครับ ก็พร้อมที่จะไปแล้วนะครับ แฟบ 3
Flaps. 80 knots. Rotate. Positive rate.
โอ้ย เปิดเดี๋ยว มันเปิด autopilot เลย
Gear up.
ว้าว นะครับเราก็ปิดแฟบได้แล้วเนาะ
Flaps.
บินต่ำเกินไป Autopilot เป็นไรเนี่ย เราต้องตั้งค่า Autopilot อะ จะให้เราบินต่ำทำไมเนี่ย นี่บินไปย่างกุ้งนะครับ โอ้ เกมหลุด มันก็เหมือนภูมิประเทศเหมือนก็เหมือนจริงนะ แต่ว่ามันไม่เหมือน Microsoft Flight Simulator เหมือนในคอม มันก็ดูเบลอๆหน่อย ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านคน นี่อาจจะเป็นแม่น้ำที่อยู่ตรงย่างกุ้ง ตรงนั้นก็เป็นทะเล ถ้าใครนั่งอยู่ตรงปีกเครื่องบินอยู่ตรงนี้อาจจะได้รับอันตรายก็คือลมอาจจะพัด ลมพัดได้ โอ้ มันปรับมุมกล้องเล่นๆอยู่ นะ ก็อยู่ตรงปีกเครื่องบินนะครับ ลองกางแฟลปดิ มันก็จะ โอ้ สู
Flaps. Flaps.
เราลอง ปรับเป็น Windows Win 1 Win 1ก็อยู่ตรงเครื่องยนต์ Win 2แผนที่โลกก็อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ก็คือเลี้ยวซ้าย จากนั้นเลี้ยวขวานิดนึง แล้วก็ตรงไปยาวๆเลยครับ เลี้ยวตรงนี้นะครับ เดี๋ยว เราไป เลี้ยวมาถึงนี่ปุ๊บ ถึงนี่ปุ๊บ แล้วก็ตรงไปยาวๆเลย รอ reload map ครับ นี่สามารถปรับได้ มันเอาลงยังไงอะ มันเอาลงยังไงอะ เห็นเขาทำแบบเนี้ย เออ ทำได้แล้ว อะไรอะ ไข่ โอเคเดี๋ยวเรา ดูมีการเอียงปีกมีการเอียงปีก นี่ ว้าว น่าจะใกล้แล้ว นี่ นี่ก็คุยกับเพื่อนเล่นนะครับก็คุยกันได้เนาะ คุยกันได้30 นาทีน่าจะถึงย่างกุ้งใกล้ถึงแล้วครับใกล้ถึงแล้วครับใกล้ถึงย่างกุ้งแล้วครับ อันจูจูนนันเบา นะครับเราก็ ถึงแล้วครับ10,000 ฟุตมีคนถามว่า10,000 ฟุตด้วย นั่นไงรันเวย์ ใกล้ถึงแล้วครับ นี่เห็นเขาว่าเดี๋ยวปิดก่อน ปิดยังไงนะ ปิด จากนั้นเราก็ เราปิดออโต้ไพลอตเลย ตอนนี้ เห็นไหมใกล้จะ landing แล้วเนี่ยเห็นรันเวย์แล้วเนี่ย
ทำไมมันนานจัง ประเทศอะไรเนี่ย
อะไรไปย่างกุ้งก็ประมาณ3 ชั่วโมง1 ชั่วโมงกว่า2 ชั่วโมงได้มั้ง
โอ้โห
นี่
ขับกันหลับเลยเนี่ย
อันนี้ก็
ย่างกุ้งอะไรทำไมมันไกลจังอะหาดใหญ่ยังใกล้กว่าเลย
มันก็ไกลอ่ะ มันก็ อันนั้น
อ๋อเดี๋ยวก็ตกไหนสนามบินอยู่ไหน
ก็นั่นไงรันเวย์ที่อยู่กันที่เป็น RW3 เนี่ย แล้วก็จะลงแลนแล้วเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทำไมสายไปสายมาอย่างนั้นล่ะ
ก็ไม่รู้เพิ่งเล่นเกมนี้ครั้งแรกเนี่ย
อืม
นะครับเราก็ลงเลย ระวังด้วยระวังระวังระวังเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย แฟบฟู แฟบฟู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รู้สึกว่าความเร็วจะมากเกินไป อะไรก็ไม่รู้
มีใครโทรมาหา